สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกๆท่านนะครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ ช่างยัน วันนี้ให้ชื่อตอนว่า เล่นบ้าๆเอาเรือไปแลกม้ากับเบี้ย จะคุ้มไหมเนี่ย ก็นะฮะช่างยันนะครับ ก็วันนี้ขอเล่นบ้าๆบอๆมั่งนะครับ บุกนะฮะลุยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะคุ้มไม่คุ้มนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ วันนี้เราก็อยู่กันในแอป Thai Chess Duel เช่นเคยนะครับ จับคู่มาเจอกับคุณต๋องนะครับ คุณต๋องเป็นสีขาวนะครับ ช่างยันสีดำนะครับนะฮะก็รูปทรงนะครับตามที่เห็นนะครับเพื่อนๆนะมาโยงขวามาอีกแล้วครับ เบี้ยสูงนะครับ เบี้ยสูงแต้มนี้นะครับเพื่อนๆนะเขายังไม่พร้อมนะครับ ยังไม่พร้อมก็แทงขึ้นมาแต้มนี้นะฮะช่างยันเคยบอกเพื่อนๆไว้หลายคลิปแล้วนะครับตำแหน่งตรงนี้เอามาไปจับเม็ดแล้วก็แทงนะฮะเอาเบี้ยแทงแทงเม็ดนะเขากินมาอ้าวเราก็ใช้เบี้ยกินเข้าไปนะครับอ้าวนะเราได้เม็ดแล้วแต้มนี้ก็พลาดอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆนะเขาเอาเบี้ยมาไล่ม้านะครับเราก็ม้าเราหน้ามืดนะครับนะฮะแต้มนี้ก็ตีลูกเข้าไปนะฮะอ้าวตีลูกเข้าไปเขาหลบไหมครับนะถ้าเขาหลบผมได้กินเบี้ยเอาเบี้ยตัวล่างกินขึ้นไปผูกม้าอีกตัวหนึ่งนะครับเอาได้กำไรอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับโอ้โหเขาลบอีกนะครับแต้มตรงนี้นะฮะม้าผมก็ยืนสวยงามยืนให้เขากินนะฮะเพราะว่ามันมีเบี้ยสองตัวผูกยังไงก็ได้ได้หงายนะครับเพื่อนๆนะก็ต้องดูนะกันต่อไปนะครับแต้มนี้เขาขุนไปหลบอ่าด้านขวาขวามือของเรานะครับอ่าต่อไปนะ เป็นตาใครเดินเอ่ยเอาตาผมเดินนะฮะตาช่างยันขึ้นโคนครับนะเปิดหลังบ้านให้มันเรียบร้อยนะครับเปิดเปิดอ่าให้เรือถึงกันให้เรียบร้อยนะครับแต้มนี้เขาก็ไม่รอช้านะครับเบี้ยมันลอยๆนะครับเขาก็กินนะฮะกินเข้ามานะครับผมก็ใช้โคนกินขึ้นไปเขาเอาเบี้ยกินตัดเข้ามาอีกแล้วนะครับนะฮะโอ้โหแต้มนี้นะผมเอาม้ากินไม่ได้ครับเขามีม้าผูกทีแรกว่าจะใช้เรือม้านะครับไม่เอาดีกว่านะครับเอาม้ากินโคนเข้าไปเลยนะครับอ่าแล้วก็เอาเรือไปจับเบี้ยนะเบี้ยความนะครับนะอืมก็จับเขากินสองนะเขาขึ้นมาไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะเขาขึ้นมาไม่ได้เหมือนกันนะครับผมก็จับจับกินสองนะครับโอ้โหก็ใช้ขุนมาผูกครับกินสองไม่ได้นะครับเขายังมีความเหนียวแน่นอยู่นะครับกินสองไม่ได้นะครับผมก็ขึ้นโคนก่อนครับให้เรือมันถึงกันอ้าวเบี้ยตัวนี้มาจะแทงม้าเราไหมเนี่ย เอาเอาเรือขึ้นไปกันนะครับ กันก็แทงม้าด้วยนะครับนี่กันไว้แต้มนี้นะครับเพื่อนๆนะฮะ กันไว้เลยนะก็แทงขึ้นมาไม่ได้นะแทงขึ้นมาเราก็กินนะครับ นะโคนเขาขึ้นไม่ได้นะครับเพราะไอ้เบี้ยตัวตัวนั้นตัวเดียวนะครับนะมันต้องกินกินเบี้ยไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาโคนไปเสริมเบี้ยเราได้นะครับ มาอาจจะไม่ต้องไม่ต้องไปกลัวนะครับ ตรงแต้มตรงนี้นะครับ ถ้าเขาก็โดดโดดม้าออกเอาเอาโคนขึ้นมานะครับนะเราก็โคนขึ้นไป แต้มนี้เขาใช้ม้ามาผูกเบี้ยอีกตัวนะครับเพื่อนๆนะ นะเขาคิดว่าเบี้ยเขาจะต้องขาดแน่นะครับ ผมก็เอาเรือมาฮะ มาซ้อนนะ ซ้อนเลยมาก่อนซ้อนเรือนี่นะครับ ซ้อนจับกินเบี้ยนะครับเพื่อนๆนะ แต่ตรงนี้เขาก็ใช้เรือของเขานะมากดเบี้ยผมนะครับ นะครับ ผมก็พยายามหมุนม้านะ หมุนม้าไปนะครับจะไปตีลุกนะ เขาจะแทงเบี้ยขึ้นมากันไหม นะครับ นะ แต้มนี้เขาต้องแทงเบี้ยขึ้นมากันม้าเรานะครับเพื่อนๆนะฮะ มันถึงจะดีนะครับ ก็ต้องดูนะคุณต๋องอ้าวคุณต๋องไม่ไม่เห็นแล้วครับ ไม่เห็นแล้วตีลุกเลยครับโอ้โห เอ๊ะคุณต๋องนะครับคุณต๋องไม่เห็นนะครับแต้มตรงนี้นะฮะผมก็ ใช้โคนขึ้นไปก่อนเลยนะครับเพื่อนๆนะใช้โคนขึ้นไปก่อนเลย ไปเสริมกำลังคนไว้ก่อนนะ ก็ต้องดูนะฮะ คุณต๋องเขาจะเอายังไงนะครับ แต้มนี้นะช่างยันคิดว่าเอาโคนขึ้นไปดีกว่าครับเพื่อนๆครับ นะ ไปเลยครับ ต่อไปนะแต้มคุณต๋องนะครับ เขาจะโจมตีเราไหม เขาทิ่มเบี้ยริมมานะครับทิ่มเบี้ยริมมานะครับเขาจะมาแทงโคนใช่ไหม ก็เรายังไม่กลัวเขานะครับแต้มตรงนี้นะฮะ แต้มตรงนี้ครับเข้าชื่อแต้มตามชื่อเรื่องเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะ ผมอยากจะลองวัดใจกับเขาดูนะครับ เอาม้าแลกเอาเรือแลกนะฮะ เขาเสียสองม้านะเราเสียเรือนะครับ จะคุ้มไหมเนี่ยครับเพื่อนๆนะฮะ ผมจะเอาม้ากินเบี้ย นะครับเบี้ยความกินเข้าไปเขาใช้ม้ากิน ก็มาใช้ม้ากินเราใช้เรือกินเข้าไป เขาใช้ม้ากินเราก็กินม้าเข้าไปนะฮะ เทรดหมากมันจะสู้กันได้ไหมนะครับเพื่อนๆนะ <laughs> เอา เขาใช้ขุนมาติดนะครับ แต่นี้ก็ จะกลับเรือดีไหมหรือจะแทงเบี้ยขึ้นไปก่อนดีไหม เอากลับเรือก่อนดีกว่าครับเพื่อนๆนะ เอา นะครับ โอ้โหเบี้ยเบี้ยเราขาดซะมั่งครับเพื่อนๆนะแต้มนี้นะฮะ เอา ขาดก็ต้องทิ้งไปครับนะขี้เกียจไปผูกครับ ทิ้งไปเขากินเราเราลุกเราก็ได้กินคืนครับแต้มนี้เราก็ไปลุก เราก็ได้กินคืนนะครับเพื่อนๆนะ เขาจะกินเบี้ยเราไหมครับเขาผูกไว้นะผูกไว้นะ เรือมาผูกแต้มนี้นะครับ งั้นผมเอาขึ้นไปผูกบ้างนะครับ เขามาต่อโคนเลยครับ โอ้โหมันต่อโคนนี่ถ้าเรือเขาออกมาได้นี่หลังบ้านผมวุ่นวายเนี่ยนะครับ วันนี้ดันไปเล่นบ้าๆกับเขาเองนะเพื่อนๆนะเอา ต้องกัดฟันทนหน่อยนะกำลังคนยังเยอะ แล้วเขายังข้ามมาไม่ได้ด้วยนะแหมถ้าเรามีม้าสักตัวก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่นี้ตอนแรกผมจะหงายนะครับ หงายมันก็ไปทำอะไรไม่ได้มันอยู่หน้าขุนขุนมันเข้าเรือมากดมันก็เปิดไม่ออกอีก แต่นี้ผมก็เอาขุนขึ้นไปผูกโคนนะฮะ นะเอากำลังไปช่วยนะเดี๋ยวจะพยายามเข็นไอเบี้ยสองตัวนี้ไปหงาย แต่นี้เขากินตัดเข้ามาผมก็กินตัดเข้าไป นะครับเขากินเอาเบี้ยกินจ่อโคนนะ ผมก็ เอาโคนขึ้นไปต่อโคนนะ นะถ้าเขาหงายก็กินโคนเข้าไปนะถ้าเขากินโคนแล้วก็กินกินเข้าไปเหมือนกันอ่า เขาเอาโคนกินด้านนี้นะครับแล้วก็ใช้ขุนกินเข้าไป เขาหงายเอาหงายก็หลบมาครับ หลบมานะฮะ อย่าอย่าให้ โดน ตากดตาลุกอ่าเนี่ยเดินไม่ให้โดนโดนลุกครับเพื่อนๆนะอ่า แต้มตรงนี้นะครับก็ เอาเขาจะเอาเรือมาแล้วนะครับเราก็ต้องระวังตัวให้ดีนะครับเพราะเรือเขาออกค่อนค่อนข้างไวนะครับมาไวแน่นอนนะเรือ ผมลุกไปก่อนครับนะฮะ โอ้โหเขาขึ้นมาแต้มนี้นะครับ ขึ้นมาแต้มนี้ก็ต้อง กลับไปก่อนนะครับต้องตีลุกเข้าไปทีนะเอาเบี้ยแทงลุกดีไหมฮะเพื่อนๆนะ แทงลุกเข้าไปดีไหมฮะ ดูแล้วเขาจะเอาเรือมาตีลุกเราไหม มาตีลุกเราหลบเราไล่โอ้โหเบี้ยเราเสียไหม เบี้ยเราเสียไหมครับเนี่ยอืมแทงลุกไปก่อนแล้วกันนะครับ นะฮะ เขาก็ลงไปนะครับ นะฮะ ผมก็ กินเบี้ยไปก่อนนะครับ เบี้ยด้านขวามือผมก็ขาดนะครับเพื่อนๆนะต้องดูว่าคุณต่องเขา จะไปยังไง โอ้โหแต้มนี้นะเขาน่าจะ มองไม่เห็นหรือยังไงครับเพื่อนๆนะ เขาถอยเบี้ยกลับไปนะครับการเราไปหงายนะแต่เราก็ต้องดันขึ้นมาอยู่แล้วนะครับพยายามดันขึ้นไปนะครับ นะ เขาใช้เรือมากดอีกแล้วนะครับ ก็ ต้องหลบดีฮะ หลบดีครับ หลบไปทางไหนดีนะหลบไปติดเบี้ยหงายไหมนะ เข้าไปตรง center เลยครับเพื่อนๆนะ แต่อันนี้มาจับเม็ดเราอีกแล้วนะครับ นะ ก็ ไม่ให้ไม่ให้มาครับก็ คนตีลุกเข้าไปนะครับนะของเรือเราออกได้แล้วนะครับเพื่อนๆนะ ก็ตีลุกเข้าไปอีก เขาปิดนะครับโหปิดเราเราไม่แลกครับแลกเราโอ้ยาวเราไม่มีแล้ว ถอยกลับมาดีกว่านะ ถอยกลับมาก่อนดีกว่า ถอยกลับมาหนึ่งตา จะโคนไปลุกลอยมันลุกไม่ได้นะครับแต้มนี้นะ ถอยลงมาครับ นะกันเบี้ยเขา มาแทงเบี้ยนตรง ตรงหน้าหน้าขุนเราด้วยนะครับนะ คุณต่องเขาไม่มาล้วงล้วงตับข้างหลังบ้านนะครับเขาไปยืนอยู่หน้าบ้านเขานะมันก็ยังทำอะไรเราไม่ได้นะครับแต้มตรงนี้เขาออกไปก็นะฮะ โคน แทงลุกเข้าไปเต็มหน้าบ้านเลยนะครับเต็มหน้าเสือเลยนะครับเพื่อนๆครับ เอา เขาก็ลงไปของแปดนะครับเพื่อนๆนะ แต้มนี้ จะเอาเม็ดขึ้นไปดีไหมครับ นะ แต่เม็ดไปก็ช้าครับ หงายดีกว่าครับหงายไปเลยนะครับ นะ เขาเม็ดมานะหวังหวังจะมา แย่เรือเราหวังจะเอาเรือมาตีลุก นะครับโอ้โห แต้มตรงนี้นะครับเราจะทำยังไงดีนะฮะ จะลุกเขาก็ ไม่ได้นะเอาขุนขึ้นไปลุยเลยครับ นั่นนามาแล้วจริงๆนะฮะเอาเม็ดมาแทงเรือจริงๆนะเบี้ยหงายเบี้ยหงายไม่ใช่เม็ดครับ ผมก็ เรือไปเรือไป อยู่ของเจ็ดอ้าวเขาต่อเรือแต้มนี้ก็พลาดแล้วครับเพื่อนๆครับ คุณต่องพลาดแล้วครับเอาเรือเอาคนตีลุกเข้าไปนะครับ นะ เขาทำยังไงครับเสียเรือครับนะแต้มนี้นะอ้าวกินเลยครับ กินเข้าไปเขาใช้เบี้ยกินโคนเราก็กินเรือนะครับ นะเรากินลุกด้วยตอนตำแหน่งตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะอ้าว ผมได้ทีแล้วนะกินต่อเลยนะครับตัวเยอะ แต้มนี้สงสัยเขาจะยอมแล้วนะครับหรือเขามองไม่เห็นนะครับเดินเบี้ยขึ้นมาก็เรือขาดนะครับ แต้มตรงนี้ก็ เอา กินลุกเข้าไปกินเรือเข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับเพื่อนๆฮะ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับวันนี้ก็เล่นบ้าๆนะครับ ก็เล่นไปตามนั้นนะครับเพื่อนๆนะเอาสนุกสนานนะครับไม่ซีเรียสนะครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมหัดโจมตีหัดเข้าทำนะครับเพื่อนๆก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของช่างยันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ที่สำคัญนะครับเพื่อนๆนะคอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะครับ วันนี้ช่างยันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย